ศาลาสิบสาม เตียงผีดุ เฟอร์นิเจอร์ที่เคยมีเจ้าของ ถ้าเจ้าของคนเดิมไม่ได้หวงแหนสิ่งนั้น มันก็ไม่อาจนำพาเรื่องราวชวนสยองขวัญ ให้เกิดขึ้นได้หรอกครับ เว้นเสียแต่ว่า เจ้าของเดิมจะหวงแหนของสิ่งนั้นมาก เพราะอาจจะเป็นสิ่งที่มีความหมายกับเขา หรือจิต ยังคงผูกพัน ยึดติดมากเกินกว่าที่จะยอมให้ตกไปเป็นของคนอื่นได้นั่นแหละ วันนี้ผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเตียงมือสอง ที่มีประวัติน่ากลัวมาฝาก เรื่องนี้มาจากพี่อุ้ม ลูกสาวของเพื่อนสนิทแม่ผมเอง พี่อุ้มประกอบกิจการส่วนตัว เปิดร้านขายอุปกรณ์สำหรับมือถืออยู่ใจกลางเมืองอีสาน ซึ่งหลังจากที่พี่อุ้ม หย่าขาดจากพี่พล อดีตสามีจอมเจ้าชู้ พี่อุ้มก็ยอมรับว่าเกลียดพี่พลมาก หลังจากหย่า ก็ไม่ขอติดต่ออีกเลย และข้าวของชิ้นไหนในบ้านที่เคยใช้ร่วมกับเขา ไม่ว่าจะเป็นเตียง ตู้ รวมถึงของที่พี่พลเคยซื้อให้ พี่อุ้มก็สั่งให้คนมาขนไปไว้ที่บ้านของแม่พี่พล หลังจากหย่าเสร็จเลยทันที ต่อให้ราคาจะสูงแค่ไหน แต่พี่อุ้ม ก็ขนเอาไปบริจาคจนเกือบหมดไม่มีเหลือ เรียกได้ว่าเกลียดพี่พลเข้ากระดูกดำเลยก็ว่าได้ครับ เพราะก่อนหน้านั้นพี่พล ทำกับพี่อุ้มไว้เจ็บแสบมาก พี่พลเจ้าชู้มาก ถึงขนาดพาผู้หญิงเข้ามาในบ้าน ยามพี่อุ้มไม่ไว้หน้าแม่หยาด คือกอดคอกันเข้ามาเอาเสื้อผ้าไปนอนโรงแรมต่อหน้าป้าสุขแม่ของพี่อุ้ม ฟังดูก็ไม่แปลก ที่พี่อุ้มจะรู้สึกแย่กับอดีตสามีมากขนาดนี้ แต่หลังจากขนของออกไปจนเกลี้ยง พี่อุ้มก็คิดว่า เดี๋ยวอีกสักสองสามวัน จะชวนแม่ไปเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ชุดใหม่มาไว้ในห้องนอน แต่คืนนี้พี่อุ้มไม่รู้จะนอนยังไง ป้าสุขก็เลยบอกให้นอนเตียงเดียวกัน แต่พี่อุ้มก็นึกขึ้นได้ว่า เคยสั่งซื้อเตียงนอนมือสองมาไว้ เป็นเตียงไม้สักแท้ ขนาดหกฟุต หัวเตียงแกะสลักสไตล์ทางเหนือ ซึ่งได้มาในราคาถูก เตียงก็สภาพเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อน และสั่งซื้อมายังไม่ถึงห้าเดือน ดูจากโปรไฟล์ของคนโพสต์ขาย ก็นับว่าน่าเชื่อถือ เพราะเธอเป็นครูผู้ช่วยเป็นคนจังหวัดเดียวกันกับพี่อุ้ม แถมพอได้คุยกันจริงๆผู้หญิงคนนั้นเป็นญาติของเพื่อนพี่อุ้มด้วย ตั้งใจจะสั่งซื้อมาเซอร์ไพรส์แม่ เพราะตรงกับสิบสองสิงหาพอดีครับ แต่พอคนย้ายเตียงเข้ามา แม่กลับบอกว่าเตียงเดิมแม่ยังไม่ชำรุดเลย เพราะฉะนั้น แม่ก็เลยยังไม่อยากเปลี่ยน พี่อุ้มจึงไปเก็บไว้ในห้องเก็บของ รอวันได้ใช้ แต่แล้ววันนี้ก็มาถึง ซึ่งประสุขกับพี่อุ้มก็ช่วยกันลากเตียงออกมาเช็ดถูทำความสะอาด แล้วก็นอนเอาที่นอนปิกนิกออกมารองนอนไปก่อน ดีที่บ้านเป็นบ้านชั้นเดียว ทำให้ผู้หญิงสองคนในบ้าน ยังสามารถเคลื่อนย้ายของหนักๆเข้าไปไว้ในห้องนอนได้ ถึงแม้จะทุลักทุเลก็ตามทีครับ แต่พี่อุ้มเล่าว่าในตอนที่เคลื่อนย้ายเตียงหลังนี้ มีความรู้สึกเหมือนว่ามันหนักผิดปกติ เตียงมันหนักขึ้นเรื่อยๆ แถมยังมีเสียงดังตบ เหมือนมีคนเอามือมาทุบที่กลางเตียง แต่ก็ไม่ได้ทักท้วงอะไร เพราะเห็นว่าเป็นเตียงไม้มีน้ำหนักมากอยู่แล้ว อีกอย่าง ถ้ามีเรื่องผีจริงๆผีก็คงออกมาหลอกคนในบ้านตั้งนานแล้ว แต่นี่ปาเข้าไปห้าเดือนแล้ว ถ้าจะมีอะไร คงไม่ทิ้งเวลาให้เลยผ่านมานานแบบนี้หรอกครับ ซึ่งคืนแรกก็เริ่มรู้สึกแปลกเลยทันทีครับ พอหลังจากที่พี่อุ้มอาบน้ำเสร็จก็เข้ามานั่งบนเตียงตอบไลน์ลูกค้า และในไม่นาน พี่อุ้มก็ถึงกับผงะ ที่จู่ๆเตียงก็สั่นขึ้นมาเอง จนต้องกระโจนลงจากเตียงด้วยความตกใจ ยืนจับสังเกตอยู่นาน แต่เตียงก็ไม่ได้สั่นอีก ก็เข้าใจว่าคงอาจจะคิดไปเอง แต่หลังจากที่พลอยหลับไป ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงคนตะคอกดังสนั่นว่า เตียงกู ซึ่งเป็นเสียงของผู้ชายที่มีน้ำเสียงใหญ่ๆหนาๆมาตวาดที่ข้างหู แต่พอกวาดตามองไป ก็ไม่เห็นตัวคนพูด จังหวะเดียวกัน รู้สึกว่าเตียงมันยวบลงเอง สัมผัสได้ว่ามีใครลงมานั่งข้างๆวินาทีนั้นมันรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ฝัน จึงรีบสปริงตัวลุกขึ้นไปเปิดไฟ แต่ก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติ พี่อุ้มยืนตะลึงตาค้างใจเต้นแรง พยายามบอกตัวเองว่าแค่คิดไปเอง หรืออาจจะอยู่ในสภาวะเครียดเพราะเพิ่งหย่ากับสามีก็เป็นได้ จึงนอนต่อจนเช้า ก็ออกไปทำงาน ก็ยังไม่ทันที่จะเล่าอะไรให้แม่ฟัง แต่พอขับรถมาจากร้าน แม่ก็เล่าว่าป้าข้างบ้านมาถามว่า พี่อุ้มกลับมาคืนดีกับพี่พลแล้วเหรอ เพราะป้าแกเห็นแบบๆว่ามีผู้ชายเดินเข้าไปในบ้านใส่ชุดดำๆแต่ก็มองไม่ถนัดหนัก แต่พอหลังจากแม่ตอบกลับมาว่าไม่ได้คืนดีกัน หย่ากันแล้วจริงๆอีกอย่างในบ้านหลังนี้ ก็ไม่มีใครที่เป็นผู้ชายทั้งนั้น ป้าแกก็หน้าซีดเป็นไก่ต้ม แถมยังยืนยันว่าเห็นจริงๆเมื่อได้ยินอย่างนั้น ตัวพี่อุ้มไม่ได้ไปต่ออะไรนะครับ เพราะไม่รู้ว่าควรจะหาคำตอบจากอะไรก่อน แต่ก็มีอยู่ในใจอยู่แล้วว่า ผู้ชายที่ป้าข้างบ้านบอกว่าเห็นเดินอยู่ในบ้าน ก็อาจจะเป็นคนเดียวกับเจ้าของเสียงปริศนาในเมื่อคืนนี้ แต่แม่ก็ยังไม่รู้ เพราะพี่อุ้มไม่อยากให้แม่คิดมาก ในค่ำคืนที่สองของการนอนเตียงไม้หลังนั้น ช่วงเวลาราวๆสี่ทุ่ม เมื่อพี่อุ้มอาบน้ำเสร็จก็มานั่งเช็คไลน์ พอเริ่มง่วง จึงลุกขึ้นไปปิดไฟและเปิดโคมไฟที่หัวเตียงทิ้งเอาไว้ ซึ่งโคมไฟตัวนี้ หลอดไม่มีความสลัวเลย มันค่อนข้างที่สว่างมาก พี่อุ้มเล่าว่าสว่างจนสามารถมองเห็น สิ่งของภายในห้องได้ค่อนข้างชัดเลยทีเดียว และเมื่อพี่อุ้มกำลังเคลิ้มจะหลับ จู่ๆก็เหลือบไปเห็นร่างร่างหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ชายที่มีรูปร่างสูง ผิวคมเข้ม สวมเสื้อเชิ้ตกับกางเกงยีนสีดำ เขานั้นค่อยๆปรากฏตัวออกมาจากกำแพงมุมห้อง ซึ่งจะเยื้องกับฝั่งปลายเตียง เมื่อเห็นอย่างนั้น ก็รู้ทันทีว่าไม่ใช่คน ไม่ใช่โจร ต้องเป็นผีแน่ๆเพราะเห็นตำตาว่าเดินออกมาจากกำแพงตรงมุมห้อง ในวินาทีนั้นตกใจจนทำให้ต้องคลานเข้าไปหลบอยู่ใต้เตียง กลัวก็กลัว แต่ก็ยังไม่ยอมตะโกนเรียกให้แม่เข้ามาช่วย เพราะข้อแรกคือ ไม่อยากให้แม่เข้ามาเจอแล้วตกใจ ข้อสองก็คือ กลัวผีจะรู้ว่า พี่อุ้มเห็นเขา ซึ่งตอนที่หลบอยู่ใต้เตียง พี่อุ้มอยู่ในท่านอนคว่ำศีรษะตั้งอยู่ตรงฝั่งปลายเตียง ตอนนั้นสับสนว่าผีเป็นใคร เข้ามาในบ้านเราได้ยังไง เพราะอยู่บ้านหลังนี้มาเกือบสิบปีไม่ยักจะเคยเจอผี จนเริ่มมาฉุกคิดได้ว่า หรืออาจจะตามมาจากเตียงนี้ ทันทีที่คิดจบ ผู้ชายคนนั้นก็ก้าวเดินเข้ามาใกล้กับเตียง ปลายเท้าของเขา หันเข้าหาปลายเตียง และยืนอยู่อย่างนั้นไม่กระดิก พี่อุ้มมองดูเท้าคู่นั้นอย่างสั่นกลัว เท้าสีซีดๆมีคราบเลือดแห้งกรังติดอยู่ มันน่าสยดสยองกว่าหนังผี ที่พี่อุ้มเคยเข้าไปดูเป็นร้อยเท่าพันเท่า เพราะภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า ตอนนี้มันคือเรื่องจริง ไม่ใช่คนที่มาทำการแสดง นาทีนั้นแทบไม่กล้าหายใจ กลัวเสียงลมหายใจ มันจะดังจนอีกฝ่ายจะรู้ ได้แต่ภาวนาแค่ว่า อย่าได้ก้มลงมาดูเลย ไม่อยากจะหัวใจวายตาย ยังอยากอยู่ดูแลแม่ไปนานๆ พอสิ้นความคิดนั้น ชายผู้นั้นก็ก้าวเดินต่ออีกครั้ง และมาหยุดที่ข้างเตียง มองเห็นส้นเท้าหันเข้าหาเตียง จับตามองอยู่ทุกฝีก้าว และเขาก็ค่อยๆนั่งลง และหลังจากนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนอิริยาบถเป็นยกขาทั้งสองข้างขึ้นเตียง ทำให้รู้ทันทีว่า คงจะเปลี่ยนไปนอนบนเตียงแล้วแน่ๆ ซึ่งพี่อุ้มไม่ได้รู้สึกโล่งใจ ตรงกันข้ามในตอนนั้น มีความกังวลเป็นอย่างมาก ว่าวิญญาณตนนั้นจะรู้หรือเปล่าว่า พี่อุ้มเห็นเขาแล้ว ที่สำคัญเขารู้ไหมว่า พี่อุ้มอยู่ใต้นี้ ก็จะผ่านไปก็ค่อนข้างนาน นานจนประมาณเวลาไม่ถูกเหมือนกันครับ นานจนพี่อุ้มเริ่มรู้สึกแล้วว่า เขาคงจะไปแล้ว ไม่น่าจะอยู่แล้วล่ะ ก็ทำใจสู้คลานตัวออกมาจากใต้เตียง แต่ในจังหวะที่กำลังลุกขึ้นยืน ก็ได้หันกลับไปมองแบบอัตโนมัติ เพราะหางตามันดันสังเกตเห็นว่า เขายังอยู่บนเตียงนอนไม่ได้หายไปไหน ซึ่งพอหันไปมองเท่านั้นแหละครับ เลยเห็นว่าวิญญาณตนนั้นกำลังนั่งกอดเข่า และจ้องมองมาที่พี่อุ้ม ด้วยสีหน้าแววตาที่ดูเลือดเย็น ดูเขาไม่พอใจพี่อุ้มเป็นอย่างมาก ใบหน้าของเขาม่วงคล้ำดวงตาลึกลง ริมฝีปากอ้าค้าง พยายามที่จะสื่อสารอะไรบางอย่างกับพี่อุ้ม แต่เสียงก็ออกมาเพียงแค่คำว่า เตียงของกู และที่น่ากลัวอย่างคือ บริเวณกลางหน้าอกของเขา มันมีมีดเล่มหนึ่งปักอยู่ครับ แถมยังมีเลือดซึมไหลออกมาไม่หยุด ภาพที่ปรากฏต่อหน้าตรงนั้น มันชัดเจน จนพี่อุ้มเล่าว่าไม่มีอะไรที่จะมาชัดไปมากกว่านั้นอีกแล้ว นั่นคือผีตัวเป็นๆที่ชัดและน่าสยดสยองที่สุดในชีวิต จนในตอนนั้นทำให้รู้สึกเหมือนกำลังจะวูบหมดสติ แต่ไม่รู้ว่ามีอะไรดลใจให้ป้าสุข แม่ของพี่อุ้มต้องลุกขึ้นมาเคาะเรียกในตอนกลางดึก ช่วงวินาทีที่พี่อุ้มกำลังเข้าออดคล้ายกับคนหมดสติ ก็กลับมีเสียงของแม่มาเคาะเรียกเข้าซะก่อนครับ คราวนี้ก็เหมือนจะได้สติ จึงรีบวิ่งพรวดไปเปิดประตูในทันที เมื่อวิ่งไปเปิดประตู แม่ก็เปิดไฟจนสว่าง พร้อมทั้งกวาดตามองไปยังรอบห้อง หลังจากที่พี่อุ้ม พยายามชี้ไปที่เตียงนั่นยังสั่นกลัวนั่นแหละ แต่ป้าสุขกลับหันมาบอกพี่อุ้มว่า แม่ไม่เห็นจะมีใครเลย แล้วหลังจากนั้นก็ดึงพี่อุ้มมากอด แล้วลากกันออกไปจากห้อง โดยที่แม่พี่อุ้มก็ได้บอกพี่อุ้มในภายหลังนะครับว่า ในตอนนั้นแม่นอนหลับไปแล้ว แต่ที่เดินมาเคาะเรียก ก็เพราะคุณตาที่เสียไปแล้ว เข้าฝันแม่มาบอกว่า ให้ไปช่วยพี่อุ้มตอนนี้ แล้วที่แม่บอกไม่เห็นจะมีอะไร จริงๆแล้วมีนะครับ ป้าสุขเห็นเป็นผู้ชายลักษณะเดียวกับที่พี่อุ้มชี้บอก และดวงตาของชายผู้นั้น จ้องเขม็งมาที่แม่อย่างไม่พอใจ แต่แม่ก็แกล้งไม่สนใจ จากนั้นวิญญาณที่นั่งอยู่บนเตียง ก็ค่อยๆเอนตัวลงนอนบนเตียงอย่างช้าๆโดยที่สายตายังจ้องเขม็งมาที่ทั้งสอง ซึ่งนั่นแหละครับ มันเป็นจังหวะที่แม่ต้องดึงพี่อุ้มเข้ามากอด พร้อมทั้งลากออกจากห้องในทันที พอรุ่งเช้ามา พี่อุ้มก็ได้ติดต่อไปที่ครู คนที่ขายเตียงหลังนี้ให้ทันที แต่ไม่ว่าจะโทรไปที่เบอร์โทรศัพท์หรือติดต่อทาง Facebook ข้อความไปยังไงก็ไม่มีการตอบกลับมา จนพี่อุ้มต้องโทรไปปรึกษาเพื่อนที่สนิทกับครูคนนี้ พอรู้จักพี่อุ้มด้วย สุดท้ายทางฝ่ายนั้นก็ยอมติดต่อกลับมา พี่อุ้มก็ถามด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวว่า กล้าดียังไงเอาเตียงผีสิงมาขายให้ ซึ่งครูคนนั้นก็ขอโทษ เขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่า เตียงนี้เดิมทีเป็นเตียงของญาติเขานั่นแหละครับ แกชื่อลุงศักดิ์ ส่วนวิญญาณที่พี่อุ้มพบเจอ ฟังจากลักษณะ ชุดที่สวมใส่ ตรงกับวันรดน้ำศพ ตามที่เล่าให้ฟังเป๊ะ ครูคนนั้นบอกว่าน่าจะเป็นลุงศักดิ์ ซึ่งเป็นเจ้าของเตียง และเคยนอนตายอยู่บนเตียงนี้ ซึ่งฆาตกรเป็นชายฉกรรจ์สองคน มันบุกมาในยามดึกสงัด และลงมือฆ่าลุงศักดิ์แบบไม่ทันตั้งตัว พอถูกจับได้ ฆาตกรก็สาวถึงตัวการ เพราะเราว่าถูกจ้างมาอีกที ซึ่งสรุปคดีนี้เป็นการขัดแย้งกันทางธุรกิจ แล้วหลังจากงานศพ ของทุกชิ้นในบ้านของลุง ก็ถูกนำมาขายทอดตลาด รวมถึงเตียงหลังนี้ด้วย ซึ่งผู้ขายรับมาฟรีจากลูกชายของลุง แต่ก็ไม่กล้านอนเองก็เลยโพสต์ขาย แต่ก่อนที่จะขายได้ เคยเห็นดวงวิญญาณของลุงศักดิ์มาแล้ว แบบต่อหน้าต่อตาหลายครั้ง ในตอนที่ตัวเองเดินลงมาข้างล่างเวลาประมาณตีห้ากว่าๆเห็นว่าพี่ลุงศักดิ์กำลังนอนหลับอยู่ ตอนนั้นกลัวมาก กรีดดังลั่น พี่ลุงศักดิ์จึงลุกขึ้นมานั่ง แล้วถลึงตาใส่ นอกจากนี้ยังเห็นว่าเตียงสั่นเอง เตียงถูกเคลื่อนย้าย ทำให้ต้องเร่งขายให้ออกในราคาถูก พี่อุ้มเปิดใจเลยว่า โกรธครูคนนั้นมาก ที่มาหลอกขายเตียงผีสิงนี้ให้เธอ เพราะถ้าหัวใจวายตายไปใครจะรับผิดชอบ พี่อุ้มก็เลยใช้วิธีนี้ครับ ขอให้รับผิดชอบกันคนละครึ่ง เนื่องจากคนที่ขายก็รู้อยู่แก่ใจว่าเตียงมันมีประวัติ โดยยืนกรานว่าจะขอคืนเงิน แล้วให้ครูที่ขายเตียงให้มารับเตียงนี้กลับไป ส่วนค่าขนส่งเตียง ก็จะรับผิดชอบเอง แต่ทางครูที่ขายเตียงให้ บอกมันไม่ได้ยุติธรรมกับเธอเหมือนกัน เพราะขายให้เกือบจะห้าเดือนแล้ว จะเอาเงินคืนเท่าเดิมได้ยังไง ด้วยความที่พี่อุ้มอยากให้เอาเตียงหลังนี้ออกจากบ้านไปเร็วที่สุด จึงยอมขายให้ในราคาที่ขาดทุนไปเลย ลดราคาจนเหลือครึ่งราคา ทางครูคนนั้นจึงยอมจบ ซึ่งในวันที่มารับเตียง คนขายไม่ได้มาเอง ส่งให้ญาติมารับเอากลับไป ญาติเขาก็มีสีหน้าเลิ่กลั่ก เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าเฮี้ยนมากแค่ไหน สุดท้ายนี้ ผมก็อยากจะบอกว่า เฟอร์นิเจอร์มือสองไม่ใช่ว่าใครซื้อไปแล้วจะเจอดีทุกคน ถึงแม้ของชิ้นนั้นอาจจะมีประวัติที่น่าสยดสยองอย่างไรก็ตาม เพราะอย่างผมเอง ก็เป็นคนไม่เกี่ยงว่ามือหนึ่งมือสอง ผมซื้อตามความชอบ ซึ่งที่บ้านของผมเอง ก็มีเก้าอี้คุณปู่ของเพื่อน ที่เคยเสียชีวิตคาเก้าอี้ตัวนี้อยู่กลางบ้าน ผมซื้อต่อมาก็ยังไม่เคยเจออะไรเลย ฉะนั้นผมไม่เหมารวม เพราะการที่คนเราพบเจออะไรแบบนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้